สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ นี่ครับทางคุณน้องเจ้าของนะครับ อยากส่งต่อนะครับ เป็นบ้านสวนเนื้อที่สองไร่นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เป็นรั้วกำแพงนะครับ นี่ครับตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ มีบ้านสองหลังนะครับ แล้วก็พร้อมมียกล่องสวนไว้ในบ้านนะครับ มีคลองน้ำหน้าบ้านด้วยนะครับผม ตัวบ้านตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ นี่ครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ หมู่ หก นะครับ ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ครับ มีโรงเรือน มีที่พัก มีสวนนะครับ มีแนวรั้วกำแพงไว้รอบแปลงเลยนะครับผม เป็นบ้านสองชั้นนะครับ แล้วก็มีครัวนอก แล้วก็เป็นบ้านอีกหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ ถนนด้านข้างด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ มีคลองน้ำด้วยนะครับ ทางน้องเจ้าของนะครับ อยากส่งต่อนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ในชุมชนตลาดนัดธรรมเสนนะครับ ใกล้ถนนหลักด้วยนะครับ นี่ครับ ทางน้องอยากส่งต่อให้กับท่านที่อยากมีบ้านนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับเป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ ก็พอดีทางคุณน้องอยากส่งต่อนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับพาชมโดยรอบๆนะครับ เป็นบ้านตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สามห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องนอนชั้นล่างก็สี่ห้องนอนนะครับผม แล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลัง เทียบว่ามีบ้านทั้งหมด หกห้องนอนเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ชมโดยรอบๆของบ้านนะครับ เป็นบ้านสองชั้น เผื่อท่านใดนะครับที่ดินพร้อมบ้านตรงนี้ นี่ครับ ตรงโซนนี้จะเป็นครัวนอกบ้านนะครับ เป็นครัวนอกบ้านที่สามารถทำอาหารกับข้าวด้านนอกมา รับประทานกัน ที่จะรับประทานตรง ข้างบ้านหรือจะเป็น นอกบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นระเบียงแล้วก็ มีโรงจอดรถด้านหน้านะครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะกับข้าวด้วยนะครับเผื่อท่านที่ชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ เป็นบ้านที่ สองชั้นยกพื้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ นี่ครับทาง เจ้าตัวเล็กนะครับผม นี่ครับตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นของเจ้าตัวเล็กนะครับ ก็จะมีของเล่นมากมายเลยนะครับ นี่ครับมองชั้นบนก็จะเห็นวิวท้องทุ่งนานะครับ แล้วก็ บรรยากาศเขียวๆนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นห้องนั่งเล่นนะครับสำหรับไว้ให้เจ้าตัวน้อยเล่นนะครับ นี่ครับพื้นที่ของเราก็ตกแต่งไว้ ได้สวยงามนะครับ นี่ครับพื้นที่ด้านข้างระเบียงก็จะมองเห็นไปด้านนอก แล้วก็จะ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆด้วยนะครับ นี่ครับเป็นชุมชนธรรมเสนของเรานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ ชั้นบนที่เป็นห้องนอนนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นประตูกระจกนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ นี่ครับเจ้าหนูน้อยพาขึ้นไปชมเองเลยนะครับผม นี่ครับทาง น้องเจ้าของอยากส่งต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องทำเป็นห้องพระนะครับ เป็นห้องพระ นี่ครับเป็นห้องพระ หรือ จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องพระ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ พอดีทาง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำ นี่ครับเป็นพื้นที่ห้องน้ำปูกระเบื้องทำไว้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ พอดีน้องไม่ได้นอนก็เก็บไว้เก็บเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้า สามารถเป็นห้องนอนได้นะครับ ส่วนห้องนอนด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ พอดี น้องไม่น้องยังขออนุญาตไม่เปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ ชั้นบนก็มีทั้งหมดสามห้องนะครับ มีห้องพระแล้วก็ห้องนอนสองห้องแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรา พาไปชมพื้นที่ด้านล่างนะครับ ที่ดินพร้อมบ้านตรงนี้นะครับ หน้าแปลงนะครับ ก็กว้างอยู่ประมาณสัก หกสิบ เมตรได้นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามาด้านหลังประมาณสัก ห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ เผื่อไว้ให้ ผู้สูงอายุนะครับ เผื่อ หรือจะไว้ให้ลูกหลานนะครับ หรือเราจะไว้นอนเองนะครับ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่ชั้นล่างนะครับ นี่เครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่าง เดี๋ยวเราพาไปชม บริเวณห้องครัวแล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้เราจะลงมาพื้นที่ห้องโซนห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวด้านนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นโรงเรือนจอดรถนะครับ นี่ครับ พื้นที่บริเวณรอบๆล้อมรั้วกำแพงไว้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวน้องพาไปชมบ้านอีกหลังหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแล้ว ตรงนี้จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำด้านนอกอีกนะครับ นี่ครับ เทียบเท่าว่าสามห้องน้ำนะครับ ให้ดูกันอีกทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนอกอีกด้วยนะครับ ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ สามสิบหก ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านสวนอยู่ด้านในเผื่อไว้ให้พักเพื่อนเพื่อนเพื่อนญาติๆมาพักผ่อนได้นะครับ ก็จะมี สองห้องนอนนะครับ สองห้องนอน เดี๋ยวน้องพาไปชมนะครับ นี่ครับ เป็นพื้นที่ นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนติดกันนะครับ สามารถเข้าถึงกันได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ หนึ่ง สองห้องนอน สองห้องน้ำเช่นกันนะครับ หรือดัดแปลงเป็นรีสอร์ทก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้องตัวเล็กพามาชมทะลุถึงตรงนี้อีกนะครับผม ก็ตรงนี้อีกหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ห้องน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ เจ้าหนูน้อยนะครับ พาชมรีวิว พาชมเลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจที่ดินสองไร่ตรงนี้เป็นบ้านสองหลังนะครับ รวมๆแล้วก็มีทั้งหมด สาม ห้า ห้าห้องนอนนะครับ แล้วก็ สี่ห้องน้ำ ห้าห้องน้ำเลยนะครับผม เป็นบ้านสวนหลังใหญ่นะครับ บ้านสวนตรงนี้นะครับ ทางน้องเจ้าของนะครับ ขอเปิดราคาขายนะครับ อยู่ที่ แปดล้านสองแสนบาทนะครับ แล้วก็พร้อมโรงเรือนจอดรถนะครับ แล้วก็เป็นศาลาริมน้ำด้านหน้าอีกหนึ่ง โรงเรือนหนึ่งหลังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทางน้องเจ้าของขอแจ้งราคาขายอยู่ที่ แปดล้านสองแสนบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาถูกแพงก็ว่ากันไปนะครับ ชอบแล้วก็คุยเจรจากันได้นะครับ นี่ครับพื้นที่โดยรวมๆหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ วิ่งจากถนนลาดยางด้านหน้าจะเป็นอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ที่เราเข้ามาอยู่ทางทิศตะวันตก ส่วนด้านข้างบ้านนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ ที่มีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เป็นที่มีเพื่อนบ้านตรงด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกของเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ทิศใต้ ด้านหน้าถนนที่เข้ามาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านใดส่วนด้านข้างนี้นะครับ ที่เห็นถนนสาธารณะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ด้านนี้จะคือทิศเหนือ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ